สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้าประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับฮั่งเส็งเมื่อวานมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ อาทิตย์นี้ฮั่งเส็งมาวันเด่น อย่างน้อยเด่นมาวันละหนึ่งรอบครับ เด่นอย่างน้อยเด่นมาวันละหนึ่งรอบ แล้วก็เจาะวันละหนึ่งรอบไหมอ้าววันจันทร์วันจันทร์เด่นเด่นบนล่างแต่ไม่เจาะนะครับ แต่วันอังคารเจาะอ่า เจาะวันละหนึ่งรอบอะเอาง่ายคือเด่นมาวันละหนึ่งรอบแต่เมื่อวานนี้เด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่าย เด่นมาทุกวันอะ แค่นั้นแหละ <laughs> ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับโมไปดูแล้วสถิติอ่ะมันก็มาเกือบทุกวันเลยครับ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้จะยุ่งยากเพราะว่าเปิดที่ลบครับณขณะนี้มันขึ้นบวกครับณขณะนี้มันขึ้นบวกเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกอยู่นี่นะครับก็คิดกลางๆเหมือนเดิมครับน้องฮั่งเส็งวันนี้เด่นสุด เก้าครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ใครชอบแนวทางนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจนะครับผม แต่ถ้าไม่ชอบผ่านไปครับไม่เป็นไรครับ เจ็ดเก้าครับ แปดเก้าครับแล้วก็เก้าเก้าครับผมเก้าเก้าระวังกระดกหน่อยนะครับนะครับ ร้อยมาสองครับร้อยมาสอง ร้อยไม่สองก็สี่เนี่ยผมว่า ไม่สองก็สี่เนี่ยไม่ที่สองแล้วกัน ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งภาคเช้านะครับเดี๋ยวเจอกันที่ฮั่งเส็งภาคบ่ายครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับกรุณากรุณาไม่ใช่กรุณู รวมกับนากับนู <laughs> กรุณาดูเป็นแนวทางแล้วกันครับเฮงๆรวยๆครับ